ค่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกะอยู่บ้านแม่ตาวนะคะ หรือบ้านผัวงูนั่นเองค่ะ ค่ะก็จะพามาตามแนวทางของแม่ตาวเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ มารับชมรับฟังนำกันค่ะ
ก็ลูกหลานละหามา
โอ้ลูก
มาก็มาเฮ็ดให้อยู่ให้กินไปซั้นล่ะ
ลูก
คันว่าบ่ฝันก็ฝันว่าผู้เฒ่าถือกล้วยมาให้สามเคีย
ผู้เฒ่า
อ่า อ่า
ถือกล้วยมาฝันมื้อใดคะแม่นี่
ฝันได้สามมื้อนี้ล่ะ
สามมื้อนี้แล้วโอ้สุเทียมาบ่ฝันเนาะงวดก่อนก็บ่ฝัน
จ้า บ่บ่ฝัน
งวดนี้ฝันอยู่ว่าซั่น
จ้า แล้วก็มื้อคืนก็มื้อคืนนี่ก็มีพระ มีพระผู้เฒ่าพายามมาบ้าน มันสิบ่แม่นเลขบ้านบ่ยังคิดอยู่เดะ
อืม ผู้เฒ่าพายามมาบ้าน
จ้า พระเป็นพระเดะนี่
บ้านเลขที่ ฮะ
บ้านพระเดะนี่พายามมาบ้าน
พระพายามมา
ก็อายุเพิ่นก็ในราวเจ็ดสิบในราวเจ็ดสิบปี อายุ อายุพระผู้นี้ว่าน่ะไป เพิ่นเคยพายามอุยุอุยุมา
อืม
อ่า
อายุเพิ่นเท่าใดก็ค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปี
เพิ่นเกิดปีมะโรงเดะ
อืม
อ่าเจ็ด
ตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
จ้า มีชีวิตอยู่
อ๋อ
ค่ะ
บ้านนี้ก็กล้วยสามหวีนี่ผู้ใดเอามาให้
ผู้เฒ่าเอามาให้ก็บ่รู้อ่าก็บ่รู้จักแม่นผู้เฒ่าไสเพิ่นถือมาให้ก็เลยเอานำเพิ่น
เอาเอามาให้ อืมผู้เฒ่าถือกล้วยมาให้สามหวี
สามเครือ เป็นเคียเดะบ่แม่นสามหวีเดะ
สามเครือ โอ้ยตีจังไดบาทนี่สามเครือ
จักแหล้วก็เบิ่งอยู่ เบิ่งดูห่ามันออกเลขบ้าน
อืมทะเบียนบ้านมันหยังค่ะ
อ่า นั่นเด้เบิ่งดูแม่ก็จำบ่ได้แปดสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปอเบิ่งทะเบียนบ้านให้แม่ทะเบียนหยัง
แปดสิบสอง
แปดสิบสองเท่านี้บ่
อ่า จ้าก็ฝันส่ำนั้นล่ะก็ซื้อโล
อืม แล้วพระอายุเจ็ดสิบปี
จ้า
เจ็ดสิบปีแล้วก็
กล้วยสามเคีย
กล้วยสามเครือนี่สิเป็นหยังเนี่ย
สามก็เป็นสามอยู่แล้ว กล้วยก็เก้าอยู่แล้ว
โอ้เอาเก้าสามเลยบ่ค่ะ
จ้า
เก้าสามกล้วยสามเครือ
จ้า
ความฝันยายสาวเนาะ
จักสิคิ้วบ่คิ้วแต่ว่าบ่ให้สนับสนุนดอก คันถามหาความฝันหั้นฝันให้ฟังซื่อซื่องวดที่แล้วมาบ่ฝันเดะ
ว่าจะบ่หันบ่ฝันหยัง
จ้า
อ่านี่คือแนวทางเนาะคุณยาย
จ้า
ยายมักตัวใดบัดนี้
โอ้ย แม่ก็จักสิมักตัวใดก็บ่รู้เอาโลด
อืม
ค่ะ คันมักก็สิมักไปเก้าสามไปจั่งซั้นตั่ว ค่ะ
มักเก้าสาม
จ้า คันแม่น คันแม่นมักหวา
อืม ค่ะ
ก็มันแนวคนบ่ค่อยซื้อเลขเนาะ บ่อยากตัวมักเอาโลด
อืม
อืม
เก้าสาม
จ้า
คือตัวมักกล้วยสามเครือตีช่วยกันบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด
ให้ตีเอาเพิ่นให้เป็นปัญหา
อืมให้เป็นปัญหา
จ้า
เก้าสามพี่น้องบัดนี้ คุณยายก็เพิ่งฝันได้สามมื้องวดนี้บ่ทันฝันฝันเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะ
ฝันเที่ยเดียว
ซุเที่ยฝันดูบ่ค่ะซุเที่ย
ซุเที่ยก็เลขออกก็ฝันต่อโลด อันนี้บ่บ่ฝันต่อ
อืม อืมอันนี้บ่ฝันต่อฝันเที่ยเดียวแล้วเลย
จ้า
บัดนี้คุณยายได้ไปเลี้ยงเมียงูบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ไป
บ่ไป
อ่า เพิ่นบ่ปรากฏให้เห็นจักเที่ย
โอ้
จ้าเลย
บ่แม่นเพิ่นหนีแล้วบ่เนาะ
โอ้ หนีได้ก็ดีตั่ว เราสิบ่ได้ย้านไปกลางคืนบ่ย้านเหยียบหยัง
แต่กี้เอาเขาไปให้อั่นได้เหยียบเพิ่นพร้อมบ่หรือจั่งใด
อือ ก็เพิ่นก็ย่างนำก้นก้อยก้อยแหล้วก็สิย้าน
โอ้แม่ตาวเจอก็เลยย้าน
ย้าน บ่จั่งว่าฉันบ่อีหลีฉันบ่ค่อยไปพู้นน่ะ
อืมเพิ่นเลื่อยนำก้น
จ้า
แต่ว่าหั้นบ่พ้อมาโดนแล้วเนาะมามาชุดหนึ่งนี่หลายเดือนขึ้นหลังแล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้า จ้า หลายเดือนคืนหลังแล้ว
อ๋อ เพิ่นขึ้นมาทางใดชุดก่อน
ทางไอ้ ทางทิศเหนือบ่
หม้องเราไปเลี้ยงข้าวบ่คะ
จ้า ทางเลี่ยงข้าว
อืมบ่เห็นเนาะทีมงานมาก็บ่เห็นจักเทื่ออยากเห็นอยู่
จ้า
FC ทางบ้านก็อยากเห็นอยู่คุณยาย
ก็อยากเห็นจ้าบ่ทันได้เห็น
บ่ทันได้เห็นจักเทื่ออยู่
อืมเห็นแต่งู
จ้า
เห็นแต่อย่างอื่น
น้อย
เห็นแต่งูอย่างอื่น
จ้า
อืม
เห็น อั่น เห็นตั้งแต่ อั่น อดีตเก่า
โอ้ค่ะงูงู
อ่า ผัวงูอดีตเก่าเท่านั้นล่ะ
อื
เพิ่นเฮ็ดไว้เท่านั้นล่ะ
ม ค่ะคันแม่นพ่อแม่นใดก็คุณยายจับไว้คือเก่า ย้านมากัด
ก็สิโทรบอกล่ะแหม
อืม
คันรู้จักหมายเลขโทรกันอยู่
ค่ะคุณยายก็อยู่ดีสำบายแล้วค่ะเนาะอายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
จ้า เจ็ด ฮอดเดือนเมษาเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองแล้วโอ้ยอายุหลายแล้วเนาะคุณยายก็
จ้า จ้า
อยู่บ้านเลี้ยงหลานสองคนเนาะค่ะ
อยู่กับหลาน หลาน
อ๋อผัวงูนี่ก็เป็นหลานคือกัน
หลานคือกัน
อืมค่ะนี่คือเลขแนวทางคุณยายตาว มากับพิจารณาค่ะ บ้านเลขที่แปดสิบสอง
จ้า
อายุของพาเจ็ดสิบบ่ค่ะ
จ้า เจ็ดสิบ
กล้วยสามเครือได้บ่แม่นสามหวีเนาะ
จ้า กล้วยสามเครือ
มันสิตีเป็นหยังเนาะสามเครืออาจารย์ต้องใส่
จักสิตี
ตีเป็นเก้าสามเลยแหล้วเนาะครับแม่ยาย
เก้าสามเลยเห็นบ่คือกันกับคุณ
อ่า
เก้าสามไปเลย
ยายว่าเนาะ
จ้า
แมนครับ
บ่ต้องตีไปหลายเก้าสามเลยว่าซั่น
บ่ บ่ตีหลายตีมองแม่นๆเลย
เชียมันก็เป็นเชียอยู่
อืมเป็นเขี้ยอยู่เอาพิจารณาผู้ใดตีต่างจากนี้คอมเมนต์มาใต้คลิป
จ้า
ค่ะช่วงนี้ก็เป็นสีขาวนาแรงเนาะคุณยาย
ค่ะ
น้ำเนื่องก็แห้งลงหมดละ
แห้งหมดแล้ว
อ่าก็สิบ่ค่อยเห็นงูขึ้นมาบ่คือยามฝนเนาะ
จ้า
ถ้ายามฝนนี่สิมาดูเนาะค่ะ
จะมาดูอยู่
อืมบ่ว่างูน้อยงูใหญ่สิเห็นเป็นประจำ
จ้าเขาขึ้นมาหากินเหยื่อเขาเนาะ
อืมถ้าหน้าแล้งนี่บ่ปานใดเนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณแนวทางจากคุณยายตาวเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะค่ะ คุณยายตาวเพิ่นว่าก็มาจอบกันหลายมื้อหลายเว้นเนาะค่ะมื้อนี้คือสิบ่จอบ มันหนาแรงนะมันร้อนแล้วก็งูคือสิบ่ขึ้นมา เป็นป่าผือค่ะ แต่บางที่ก็เป็นห้อยอุดหลูดอุดหลูดอยู่ เห็นแต่ร่องรอยเนาะค่ะ ส่วนความฝันคุณยายตาวตีซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน เขามาชมในคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะแปดสองเจ็ดศูนย์เก้าสามนี่คือแนวทางก็บ่รู้ว่ากล้วยสามเครือที่เพิ่นฝันมันสิตีเป็นตัวใดกับพระมาบ้านเนาะแต่ว่าทะเบียนบ้านเพิ่นนี่ได้แล้วแปดสิบสองค่ะหมู่ใดหมู่หันหมู่หาเนาะแปดสิบสองหมู่หา
ค่ะ
แต่ว่ามันเคยออกอยู่ได้แปดแปดสองหาบ้านเลขที่เพิ่นแปดสิบสองทับหาค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางของยายตาวเนาะค่ะแปดสองค่ะเจ็ดศูนย์เก้าสามค่ะ ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ ถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับแนวทางของยายตาวค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็จะขอลากันไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ